ท่านไหนที่สะดวกแล้วนะคะ ก็อยู่ในท่าทางที่เหมาะสมแล้วก็พนมมือแล้วก็กล่าวไปพร้อมๆกันค่ะ สติ MSR ว่าง โน้มว่างเจ้าค่ะ ข้าพเจ้านอบน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ ดลจิตดลใจ ให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะ นอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดีทุกๆคน แล้วก็ได้ฝึก สมาธิ เพื่อความสำเร็จ กันไป ถือว่าเป็นภาคสามแล้วนะ เราที่มาสเตอร์จำได้มีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามแล้ว ก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้ภาคต่อไป ก็จะเป็น ภาค อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์นะ ที่ คือตรงนี้มันได้ จาก มันเป็นผลจากการที่เราฝึกสมาธิในทุกๆวันอยู่แล้วไง เนี่ยเพื่อที่เราจะไป ถึง ซึ่งความว่างจริงๆถึง ที่สุดของแห่งทุกข์จริงๆเนี่ยถึงการที่เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปนามขันธ์ห้าต่างๆไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น ใน รูปนามกายใจ แล้วเราก็จะเข้าใจกฎธรรมชาติทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ว่า ในขณะที่เราเดินทางไปสู่ ที่สุดแห่งทุกข์เนี่ย บังเอิญ เราก็ ยังใช้ชีวิตอยู่ในโลก นี้ ยังต้องทำมาหากินเนี่ย แล้วก็ มันยังอยู่ในโลกิยะ ฉะนั้น บางคนนี่ก็อายุเยอะมาก แล้วเนี่ย อายุเยอะนี่หมายถึงว่า สี่สิบขึ้นไปเนี่ย ก็เยอะมากแล้วนะสี่สิบขึ้นไปนี่นะ เนี่ยบางคนที่พออายุมากๆเข้านี่ก็เดี๋ยวนี้นี่ใครๆก็ก็ไป เรื่องของ เอ ไอ กันเยอะมากนะ แต่มาสเตอร์นี่ก็ ยังทันอยู่ยังทันอยู่นะ เพราะว่าเรา เหมือนกับ ทันตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง ของระบบ เอ ไอ จนกระทั่ง มาณปัจจุบันนี้เนาะ ทีนี้คนที่ ที่เขาบอกว่า เอ ไอ มันจะมาแย่งงานคนเนี่ย มันมันไม่ใช่หรอกเนี่ย คนที่ไม่เข้าใจในระบบ เอ ไอ นั่นแหละ มันมันมันคนที่ไม่เข้าใจเนี่ย จะไปแพ้ไอ้คนที่เขาเข้าใจที่เขารู้เรื่องนี้มากกว่า แต่ว่า ทีนี้พื้นฐานของของ เอ ไอ เราไม่มีไง ตรงนี้เราเราจะทำยังไง พระเซอร์ก็เลยมาคิดเออเนาะ เนี่ยคนที่ รู้จัก เอ ไอ นิดๆหน่อยๆที่ที่เราพอที่จะ ใส่ความรู้เข้าไปได้ ตรงนี้ก็จะ เราอาจจะมีคอร์ส ใส่พื้นฐาน เอ ไอ ไปให้บ้างเนาะ อันนี้ก็ เมื่อคราวที่แล้วนะก็ได้สอนวิธีการ เจนรูปภาพเรื่องต่างๆไปบ้างอันนี้มันถือถือว่าน้อยมากเล็กน้อยมากแต่ เอ ไอ มันทำอะไรได้เยอะมาก แต่นี้ เราทำ เอ ไอ มันบางคนเนี่ยมันจะ มันก็ยังอายุมากแล้วไงใช่ไหม เราก็กลับเลยกลับทิศเรามาเล่นฤทธิ์เล่นเดชกันดีกว่าเนี่ย ดังนั้นการแทนที่เราจะไปฝึก เอ ไอ ใช่ไหม แล้วก็มาฝึก อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ แทนเนี่ย อิทธิฤทธิ์ต่างๆนี่นะ คือ ส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นจากเขาเรียกว่า มโนมยิทธิ เนี่ย ฤทธิ์ที่สำเร็จด้วยใจ รวมทั้งรวมทั้งการอธิษฐานจิตต่างๆนะ การเนรมิตกายทิพย์ออกจากกายเนื้อออกไปใช่ไหม โบราณเขาเรียกว่า ดุจ ชักดาบออกจากฝักเนี่ยเหมือนคือการถอดจิต การถอดจิตเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย คนเข้าใจกันผิดเนี่ยเข้าใจกันผิดเยอะมากๆเลยนะ การถอดจิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ถอดจิตแล้วมันตายไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ จิตก็คือฝ่าย กายกับจิตนั่นแหละคือกายกับใจเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่า เรา กายกับใจแยกรูปแยกนามนั่นแหละเนี่ย แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นวิธี ที่เราจะ ใช้วิธีการ เขาเรียกว่า ใช้สภาวะการถอดจิตวิญญาณ ที่เกิดจากการรวม มารวมกับกายทิพย์มารวมกับกายทิพย์กายทิพย์ก็คือกายพลังงานนั่นแหละที่มันละเอียดเข้าไปหน่อยนึงกายพลังงานที่เราสัมผัสทุกวันเนี่ย สัมผัสทุกวันทุกวันเนี่ยนะ เนี่ย สัมผัสจากที่ ถูมืออะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วเราก็สมาธินิ่งขึ้นนิ่งขึ้นแล้วถ้าสมาธิมันนิ่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะ ไหนเข้าเข้าไปในระดับฌานแล้วมันก็จะเป็นลักษณะของ เป็นเป็นสัมผัสในกายทิพย์เนี่ย มันจะสัมผัสละเอียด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 ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ทีนี้ตรงนี้เนี่ย การถอดกายพลังนี่นะ อันนี้ฟังแล้วก็ต้องเข้าใจนะตอนนี้เราต้องแยกนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องธรรมะแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมะหลุดพ้นแล้วนะ เป็นเป็น อ่าเขาเรียกอะไร มันเป็นทางโลกแล้วมาทางโลกแล้ว ฉะนั้น การที่เราจะถอด กายพลังเนี่ยนะ จริงๆแล้วถ้าถอดกายพลังที่เราสัมผัสสัมผัสอยู่อย่างเงี้ย มันถอดยากกว่าถอดกายทิพย์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น เพราะกายทิพย์เนี่ยมันละเอียดมันละเอียดแล้วมันถอดง่าย พอกายทิพย์ไปรวมกับจิต ใช่ไหม ก็คือจิตกับกายมันก็ไปรวมกัน ก็คือก็คือรูปกับนามก็กายกับใจเนี่ยแต่ว่ามันเป็นกายละเอียดใช่ไหมล่ะมันเป็นกายละเอียด อันนี้ก็ โปรดทำความเข้าใจ ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะ ทำไมเธอก็จะอธิบายไปเรื่อยๆเน้นพวก อิทธิฤทธิ์ต่างๆนะ บุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์นี่นะมัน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 ก็มีอยู่จริงนั่นแหละนะในโลกียธรรมนะ แล้วก็ มันมี หลายรูปแบบ นะ อิทธิวิธีต่างๆก็คือความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆเนี่ยก็เยอะแยะมากมายในสมัยโบราณโบราณเนี่ยเขาก็ทำกันเยอะแยะนะ ทิพโสตเนี่ยญาณที่ทำให้มีหูทิพย์เนี่ย ใช่ไหม ก็เยอะแยะมากมายนะ บุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยก็จะเป็น เหตุให้เรา ระลึกขันธ์ ที่อยู่ในชาติปางก่อนได้นั่นคือระลึกชาตินั่นแหละใช่ไหมระลึกชาติได้อะไรต่างๆเนี่ยก็คืออิทธิทั้งนั้น ดังนั้น ลำดับต่อไปนี้นะเราก็จะ มาฝึก ตรงนี้กัน โดยเฉพาะในคอร์สนี้จะมีให้นะมีให้ด้วย เอาจริงเอาจังนะเริ่มเอาจริงเอาจังกับการที่ว่า ถอดกายพลัง ไปมาอะไรเงี้ยนะอันนี้เราจะ เข้าสมาธิขั้นสูงไปอีกสมาธิขั้นสูงก็หมายว่าสมาธิขั้น ขั้นฌานจริงๆฌานจริงๆไม่ใช่ฌานปัญญาไม่ใช่ฌาน ไม่ใช่ฌานในในเชิงปัญญา แต่เป็นฌานในเชิงสมถะ ไม่ใช่วิปัสสนามันเป็นสมถะฌานที่มันลึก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 เนี่ย วันนี้ก็ พระเจ้าก็จะมาพูดคุย ในเรื่องของการที่เราจะฝึกฝนตรงนี้แหละนะ ว่า เราจะทำความเข้าใจตรงนี้แล้วก็ฝึกฝนเรื่องตรงนี้กัน แล้วก็ อย่างเช่น คำว่าตาทิพย์เนี่ยทุกคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าแต่ตาทิพย์อย่างนี้ คนเรามีตาทิพย์ เราก็จะไปมองเห็น คนอื่น หรือว่ามองทะลุเสื้อผ้าอย่างเงี้ยหรือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น หรือว่า คือตาทิพย์มันก็ไปมองเห็นของที่เป็นทิพย์แค่นั้นเอง ตาทิพย์ก็ไม่สามารถมองเห็นวัตถุ ต่างๆได้ ไอ้การที่เรามองเห็นวัตถุอะไรต่างๆที่เรามองเห็นนี่เราใช้ตาเนื้อใช่ไหม แต่ตาเนื้อมันก็ไม่ไปสามารถไปมองเห็น สิ่งที่เป็นทิพย์ได้ อย่างเช่น วิญญาณวิมานอย่างเงี้ย วิมานต่างๆอะไรต่างๆแต่ทุกคนได้เห็นได้ไปเนี่ยคือมาคือว่าบางส่วนที่เคยได้ได้ไปกันอันนี้ก็คือพระเสนำพาส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็ มีการนั่งสมาธิกันโน้มไปเรื่อยๆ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 ไปอย่างนี้นะ แต่ถ้าต่อไปนี้เนี่ยทุกคนจะต้อง สร้าง อิทธิฤทธิบุญฤทธิ์ของตัวเองให้ได้ ก็จะเป็นการดีนะ วันนี้เพียงจะโปรยหัวไว้ให้เฉยๆนะโปรยโปรยโปรยหัวไว้ให้ว่าเราจะเรียนอะไรกันต่อไปนะ เพราะว่าในขณะที่เรามีสติ เอ็ม อาร์ ว่างในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เราเราเราสร้างสมาธิขึ้นแต่ละวันแต่ละวันนะ บุญกุศลมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็เราก็ มีแนวทางช่องทางแล้วมาสเตอร์ก็ให้ไปแล้ว ว่าการที่เราจะ หมายถึงว่า เข้าใจกฎต่างๆการที่เราจะ เข้าใจรูปนามขันธ์ห้า การโน้มไตรลักษณ์เข้ามาในขันธ์ห้านะเอาขันธ์ห้าเข้าไป สู่ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถ้าทำไปทำทางมรรคมันก็ไปอย่างนั้นนะ แต่ธรรมะก็คือว่า เอาตัวตนออกมา เอาตัวตนออกมา แต่อันนี้เอาตัวตนออกมาแต่เอาออกมาไม่หมด นะยังเหลือตัวที่มันละเอียดละเอียดอยู่ ซึ่งเราก็จะนำไป ใช้งานอะไรบางอย่าง แม้แต่วิธีการฝึกการรักษาโรคต่างๆอันนี้ก็ ก็จะมีการนำไปใช้นะ ฝึกรักษาโรคด้วย นะด้วย เขาเรียกว่า นี่แหละ การใช้อิทธิฤทธิ์นี่แหละ ภาคนี้เป็นถือว่าเป็นภาคมหัศจรรย์นะ ถ้าใครภาคนี้ สองทุ่ม ก็ ไม่น่าไม่น่าไม่น่าพลาดเนาะ แต่จะให้ดีก็ ควรจะ ไป เข้าเข้าคอร์ส กันบ้างก็ดีนะเพราะว่าในคอร์สนี้มีมีตัวนี้ด้วยนะ มีตรงนี้ให้ด้วยนะ ไม่มีอะไรมากเนาะ เพียงแต่ว่าทุกคนเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันไว้แค่นั้นแหละ ว่าเราจะ เรื่องราวตรงนี้ ที่จริงมันก็ ก็คิดดูสิว่า ถ้าเราจะไปทางหลุดพ้นเลย มันก็ยังไปกันไม่ได้เพราะว่า บางคนเนี่ยมันยัง มันเหมือนกับมันยังมี ห่วงติดอยู่ใช่ไหม ไอ้ขั้นที่จะยังไม่หลุดพ้นมันก็ต้องทำมาหากินไอ้การทำมาหากินตอนนี้โอ้โหมัน แข่งขันกันสูงเหลือเกินนะดังนั้น มีระบบ เอ ไอ เข้ามาแล้วในระบบการตลาดตอนนี้ก็ มัน มีอะไรเยอะแยะมากมายนะที่เราจะไปต้องไปต่อสู้ฟันฝ่าฟัน แต่ก็ มันก็คิดเหมือนกันนะว่าเราจะมีคอร์ส ให้ผสม เอ ไอ ให้ไปด้วย เอ ไอ เนี่ยคือคือเราอาจจะต้องใช้มันงี้ไง มีความจำเป็นต้องใช้มัน เนี่ย แต่ทีนี้ว่าถ้าเรามี อายุมากแล้วเนี่ยในเรื่องของสุขภาพมันสำคัญเรื่องของสุขภาพเรื่องของ เอ่อ บุญใช่ไหม บุญก็เป็นบุญญาฤทธิ์ แล้วก็เรื่องของอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ยเราควรจะมีไว้อิทธิฤทธิ์นี่มันไม่ใช่ว่าของโอ้โห มันเหมือนกับว่าเหาะเหินเดินอากาศเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันก็เป็น มันก็เหาะเหินเดินอากาศมันเรื่องของกายมันเรื่องของทิพย์ทิพย์อ่ะใช่ไหม เรื่องของทิพย์ซึ่งมันมีจริงๆมันมีอยู่จริงๆ อ่ะถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรเนี่ยมาสเตอร์ก็ จะ แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่า ลายโปรยหัวเรื่องไว้เลย ในพรุ่งนี้มาสเตอร์ถึงจะเริ่ม ทำเป็นหลักสูตรขึ้นมาให้ให้พวกเรา ในแต่ละวันแต่ละวันไป ก็อย่าได้ขาดกัน อ่ะ ถ้าถ้าใครสนใจนะถ้าคนไม่สนใจก็ก็ก็ไม่เป็นไร ให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะทั้งทางโลกและก็ทางธรรมกันทุกคน นะสวัสดี
เจ้าค่ะ ทุกคนสติ เอ็ม เอส อาร์ ว่าง นอบน้อมบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันค่ะ น้อมกราบมุทิตาจิต น้อมกราบเก็บกุศลครั้งนี้พร้อมๆกันค่ะ สติ เอ็ม เอส อาร์ ว่าง มุทิตาจิตกับตนเอง มุทิตาจิตกับเพื่อนๆ โน้มกุศลกับตนเอง โน้มกุศลกับเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เนาะสองห้องนะคะ หนึ่งห้องมาแล้ว เจ็ดสิบหก บ้าน หนึ่งห้องมาแล้ว สาม บ้านนะคะ ก็สติมาว่างนะคะ ตอนนี้นะเมื่อเรานะฟังธรรมมาสเตอร์ที่ดีงามแล้วเนาะ สภาวะที่ดีงามทั้งหมดนะ ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มาก็น้อมส่งกับท่านมาสเตอร์ตอนนี้เลยค่ะ สติ MSR ว่างนอบน้อมนะส่งสภาวะเป็นคลื่นพลังงานที่ดีนะส่งกับท่านมาสเตอร์ได้เลยค่ะแล้วก็โน้มกุศลเก็บกุศลใหญ่ของตนเองเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ของเพื่อนๆด้วยเนาะสติ MSR ว่างสมาธิพลังบำบัดโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ